อืมของแซ่บนะ แซ่บพี่น้อง โอ้โห มือฉมัง
สวัสดีจ้าสาวขาเหียนกับบ่าวโหว่จ้าเฮ็ดใส้กรอกไว้หลายขนาดพี่น้องวันนี้สิย่างกินกับส้มตำแซ่บๆกันจ้าสิเฮ็ดส้มตำสีเผ็ดๆจักหน้อยเอาใส้กรอกย่างมากินแก้เผ็ดพี่น้องเข้ากันคักขนาดต่อนปลาร้าก็หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องได้ปลาร้ามาใหม่สิลองของใหม่เบิ่งก่อนจ้ามันสิแซ่บคืออันเก่าบ่แต่ว่าตำยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้พี่น้องตำบักหุ่งนี่ก็ได้กินบ่เปิดบ่ได้จักเที่ยจ้ากินกับข้าวก็แซ่บกินเล่นก็แซ่บพี่น้องเอ้ยเสียทีแต่ว่าบ่มีเม็ดกฐินคือบ้านเฮาเนาะจ้าทีนี้มาเลยจ้าบัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามากินข้าวนำกันจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหียนกับบ่าวโหว่ในเด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหียนจ้ามื้อนี้ได้ส้มตำพี่น้องต่อนปลาร้านัวๆมาฉีกนำจ้า ใส้กรอกหมูใส้กรอกเนื้ออบหอมๆมากินกับผักบุ้งถาดใหญ่ๆเลยพี่น้องมาจ้ากินข้าวนำกันจ้า
มาครับกินข้าวน้ำกันครับ
ข้าวฮ้อนๆพี่น้องของดำลาหูเขาคือเก่า
หอมหอมไส้กรอก
แซ่บคักอ่ะลงมือประทานเปิด
แล้วกัน
อืมของแซ่บนะ บายก่อนพี่น้องเอ้ยปลาร้า อืม หมดเท่านั้นพี่น้องทางแซ่บนัว ผักบุ้งก็งามคัก
แซ่บดี
แซ่บพี่น้อง โอ้โห มือฉมัง สิปันกัน ปาดโถหอมคักปลาร้าแม่
อืม หอม ของแท้
อืม อืม
น้ำปลาแดกนัวๆอย่างนี้ จำจำถาดยุบเลยแหละ
อืมแซ่บคัก อิหยังอะน้ำปลาร้าก็ อันนี้เนื้อจ้ะ
อืม
ซิมหมูได้บัดนี้พี่น้อง ใส่กรอกหมู โอ้
ป๊าด
ฮ้อนๆอยู่เด้งพี่น้องเอ้ย มันน่ะอืม มากขนาดทั้งแซ่บ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ควันถวยถวยปานถ้อยเสียรถไปเลย
เขาฮ้อนพี่น้อง ว่าเว้าเล่นพุ่น ห่วยห่วยอยู่ <laughs> นึ่งแล้วไหมไหม
กินกับข้าวร้อนๆเนี่ยโอ้สุดยอดแล้ว
เปลี่ยนมัน แต่มีตัวใหญ่ๆสีคือบ้านเฮาเนาะ
อืม กินยังไงก็ไม่หมดสักทีแล้วผักบุ้งนะหลายหลาย เป็นแปลงนะ
แพ แพว่าซั่น มันแพไปเนาะ
อืม ผัดผักบุ้งกินข้าวต้มทุกวันเดี๋ยว สดร้อนๆนะ
เนื้อแซ่บบ่ ของเนื้อ
เห็นเขาล่ำลือกันว่าไส้กรอกร้านนี้แซ่บ
คัก คักปานยัง <laughs> ว่าตัวนั้นทางแซ่บ
อืมอร่อย
ฮ้อนๆอันนี้เนื้อ เอาน้ำขึ้นมาพี่น้อง
ร้อน
สวยเจ้าหอมกินจนสิหมดแล้ว
ย่างสุกแล้วมันก็เก็บอุณหภูมิอยู่ข้างในเนาะ <laughs> กัดเข้าไปนะรู้เรื่องเลยอะมีผักหลายๆมีพริกมีกระเทียมมีเออกระถินนะเนาะ
เอ้ยกินจะปีแล้วสี่ปีห้าปีแล้วเกษตรบ้านเฮา
อืม
เพิ่นก็เอามาขายอยู่พี่น้องสั่งแล้วก็บ่ทันเพิ่นจักเที่ย
สดน้ำปลาแดกนัวๆสักหน่อยท้องร้องบอกเอาอีก
อยากแผ่วติ
เอออย่าแผ่ว
บักถั่วกินน้ำก็บ่ทัน ผงน้อยๆยามที่ออกก็ออกหลาย มื้อนี้ออกสิใส่หนาวเด้อมื้อนี้พี่น้อง
อากาศกำลังไม่เย็นมาก ผุดขึ้นมากันใหญ่เลย
<laughs> การพอดีเนาะ
ของแซ่บของนัว
ของคู่ครัว <laughs> บ่มีบ่ได้ น้ำ
เผ็ดอยู่นะแต่แซ่บ จำไม่ถาดยุบไปเลย
<laughs> ผัดโอ้เหี่ยหน่อยเหี่ยยังแซ่บคักแซ่บแน่เนาะนัวคักอีหลีอื้อหือแซ่บดูดนิ้วพุ่นล่ะพี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บเหี่ยแตกคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ